ที่สุดฮอตคนนี้กันบ้างหนุ่ม Weir sukollawat นี่ก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
ฮะ เมื่อกี้นี่เคนภูมิภูมิไปดังที่ญี่ปุ่นนะฮะแต่สำหรับหนุ่มเวียร์นะฮะของบอกเลยว่าสาวชาวลาวนี่กรี๊ดกราดไม่แพ้กันครับ
ใช่
ไม่ได้ฮอตแค่บ้านเราเท่านั้นนะคะ พระเอกผิวเข้ม Weir sukollawat ที่มาร่วมงานมหกรรมปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทย เพราะช่วงนี้เจ้าตัวมีคิวข้ามแม่น้ำโขงไปโชว์ตัวที่ประเทศลาวอยู่บ่อยๆ ซึ่งแฟนคลับที่นั่นก็ทำเอาเจ้าตัวเป็นปลื้มสุดๆ เพราะแม้ละครที่ตนประกบคู่กับนางเอกลาวอเล็กซานดราธิดาวันจะลาจอไปกว่า ห้า ปีแล้ว แต่แฟนๆก็ยังคอยตามชูป้ายไฟเชียร์พระเอกในดวงใจเหมือนเดิมค่ะ
ก็ยังชื่นชอบกันอยู่ก็ถือว่าก็ดีใจที่แบบเราก็มีแฟนคลับทั้งคนไทยคนลาวด้วยน่ารักนะครับคือเขาจะอยู่ดูอยู่ไกลๆแล้วก็แบบไม่ค่อยแบบน่ากลัวเท่าไหร่อ่ะคือไม่ไม่ได้วิ่งกรูมาแบบอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาเขาจะมีแบบเหมือนกับว่าก็จะมีเขตของเขาอยู่ว่าเออเขาก็จะดูเราอยู่ไกลๆถ้าให้ถ่ายรูปเขาก็จะเดินเข้ามาถ่ายกับเรานะ
นอกจากจะมีงานอีเวนต์รุมตอมแล้ว หนุ่มเวียยังมีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่อีกสองเรื่อง แต่เจ้าตัวก็ยังขอเจียดเวลาไปดูแลร้านอาหาร ที่ตนร่วมหุ้นทั้งสามร้านอยู่ตลอดค่ะ
ก็ถ้าว่างก็จะไปแล้วก็ยิงโทรคุยทุกวันโทรโทรโทรศัพท์คุยทุกวันเพราะเรามีคนของเราเองอยู่ที่ร้านตลอดเวลาอยู่แล้วก็จะโทรไปถามนู่นนี่นั่นแล้วมีมีประชุมกันตลอดครับเราพยายามดูแลความเรียบร้อยระบบต่างๆที่เราเพิ่งเปิดเนี่ยอยากให้มันแบบเหมือนกับว่าสบายดูแลตัวเองได้ก่อนแล้วระบบนิ่งก่อนอะไรเงี้ยแล้วพอทุกอย่างมันลงตัวเนี่ยก็อาจจะค่อยจะขยายสาขา
ขยัน make money ตัวเป็นเกลียวแบบนี้สงสัยหนุ่มเวียจะต้องรีบหาคนรู้ใจมาช่วยนับสตางค์แล้วละมั้ง
ตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวค่ะช่วงหน้านี่ยังมี